สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาส่ง เก้าพัน โกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ให้ท่านรัชพลกิจประชุมที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว ในจำนวน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต้นนะครับ ก็ สิบหก ไร่นะครับ ท่านรัชพลกิจประชุมได้สั่ง เก้าพัน โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ไว้ตั้งแต่ต้นปี หกสาม นะครับ ก็หนึ่งปีกว่า ท่านมาเตรียมพื้นที่ปลูกของท่านที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว พื้นที่ของท่านก็ประมาณร้อยกว่าไร่ จะมีสวนลำไยนะครับ ก็มีพืชอื่นๆ และท่านได้เตรียมพื้นที่ไว้พร้อมแล้ว จึงได้ สั่งให้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาส่ง เก้าพัน นะครับ จริงๆท่านจอง เก้าพัน ไว้ สองพันเจ็ดร้อย ต้น แต่ เก้าพัน ที่เราเตรียมมานั้นไม่พอนะครับ จึงนำมาส่งให้ท่านรัชพลที่อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วในวันนี้ในจำนวน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต้นนะครับ นะครับ เพราะว่าท่านสั่งจองไว้นานแล้ว บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาส่ง เก้าพัน ในวันนี้ ท่านรัชพล กิจประชุมมั่นใจในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ มั่นใจใน ผู้วิจัยสายพันธุ์ท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีสายพันธุ์ดี แล้วก็มั่นใจในเรื่องของ โรงงานแปรรูปมาร์คลินช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็มั่นใจในเรื่องของตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาส่ง เก้าพัน โกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ให้กับท่านรัชพลกิจประชุม จำนวน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต้นนะครับ ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านรัชพล กิจประชุมเป็นอย่างสูงที่ไว้วางใจโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน มั่นใจใน บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เติบโตเร็วแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ได้ผลผลิต ตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ